ท่านผู้ชมครับพามาดูเรื่องของคนในเครื่องแบบฮะแต่ว่านี่เป็นศึกสายเลือด
ครับ
รปภ
โอ
อยู่ใน้เครื่องแบบโดนทำร้ายคาป้อมหน้าหมู่บ้านที่สมุทรปราการโดยพี่ชายฮะ นี่ผู้ก่อเหตุเข้าไปในป้อมแล้วนะฮะเงียบสักพักหนึ่งสังเกตนะหลังจากนั้นออกมาแล้วฮะนี่คือน้องชายใส่ชุดหัวหน้ารปภนี่
ครับ โอ้
ชกแบบมวยมวยวัดกันฝั่งลูกน้องฮะชุดขาวพยายามที่จะเตะ
มีคนช่วยห้ามด้วยนะ
พยายามที่ช่วยเตะฮะเตะสกัดแต่นี่ฮะหนีแตกกันทั้งสามคนเพราะอะไร พี่ชายเอามีดมาด้วย
อ๋อ
นี่หน้าหมู่บ้านเลยอ่ะเสร็จแล้วถือมีดเดินออกไปฮะเห็นหน้าตาชัดเจน
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นพี่ชายของรปภที่ใส่ชุดหัวหน้า
อืม
ที่โดนทำร้ายเมื่อสักครู่ท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้โหมันอุกอาจมากเขากำลังทำงานอยู่นะ
อืม
บุกมาถึงที่ทำงานป้อมรปภเลยนี่เอามีดมาด้วย
อืม
นี่พยายามจะเตะช่วยนี่ฮะแต่พอเจอมีดปุ๊บทุกคนก็ต้องแตกอะ
ใช่
แตกออกนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราคุณภัยจิตพานนท์นะครับไปพบกับรปภผู้เสียหายครับก็คือคุณประยุทธ์มณีพร้าวนะฮะแล้วบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือพี่ชายแท้ๆฮะชื่อนายเกษมมณีพร้าว โดยสาเหตุเกิดจากพี่ชายเนี่ยซึ่งจริงๆอยู่ที่ระยองฮะแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักแต่ว่าขอมาอยู่ด้วยที่สมุทรปราการแล้วก็อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ด้วย
ครับ
มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดครับชอบอาละวาดด้วยครับ ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อสามเดือนก่อนเพิ่งจะมากลับมาอยู่กับที่บ้านใหม่ๆนะฮะ ขอแม่ซื้อโทรศัพท์แต่ว่าแม่ไม่ให้ก็เลยโวยวายเหมือนกับว่าแม่รักน้องมากกว่านะฮะมันก็เริ่มจะมีปมเข้ามาเรื่อยๆ
อืม โอ้น้อยใจเหรอ
อืม
อืม
หลังจากนั้นปุ๊บ ล่าสุดนะครับแม่เตือนพี่ชายเรื่องเปิดเพลงเสียงดังแต่พี่ชายไม่ฟังแล้วก็ต่อว่าแม่เจ้าตัวเนี่ยก็เลยเหมือนไปปกป้องแม่ฮะไปด่าพี่ชายก็เลยมีเรื่องชกต่อยกัน
ครับ
พี่ชายก็เลยขู่อาฆาตว่าเดี๋ยวจะฆ่า
อืม
สุดท้ายบุกมาที่ทำงานจริงๆฮะเมื่อสองคืนก่อนยี่สิบเมษายน
ครับ
คืนยี่สิบเมษายนบุกมาอาละวาดแบบนี้จะชักมีดไล่ฟันแต่ยังโชคดีฮะในช่วงที่แบบต่อยกันเนี่ยโอเคมันโดนหมัด
อืม
แต่ช่วงที่ชักมีดจะแทงเนี่ยไม่มีใครโดนแทงนะแต่ทางน้องชายเองก็รู้สึกหวาดกลัวกลัวว่าพี่ชายจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งแล้วถามว่าจะเคลียร์กันได้ไหม
ครับ
พี่ชายน้องชายเจ้าตัวนะก็บอกว่าก็คงจะเคลียร์ไม่ได้เพราะพี่ชายเนี่ยไม่สนใจใครและที่สำคัญติดยาด้วย
โอ้
คือว่าผมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แม่โทรมาบอกบอกว่าระวังพี่ไว้นะเดี๋ยวมันมันจะเข้ามา
ค่ะ อืม
ผมมาผมก็บอกพวกเพื่อนร่วมงานไว้แล้วว่า
ค่ะ
บอกว่าพี่ช่วยช่วยดูหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมมันจะมา
เออ
พอมันก็มาจอดรถตรงนี้ปุ๊บผมก็ผมก็บอกว่านู่นมันมาแล้วมันมาแล้ว
ค่ะ อืม
ผมก็ลุกรออยู่ในป้อมเลยครับมันก็วิ่งเข้ามามันก็ถีบผมเลยครับ
อืมอืม
ผมก็ซัดกับมันจนอย่างที่เห็นในคลิปอะครับพี่
เออก็คือออกมาต่อยกันฟัดเหวี่ยงกันอยู่ข้างหน้า
ครับผมแล้วจนตนเพื่อนผมที่ร่วมงานอีกคนนึงเตะก้านคอมันแล้วมันก็มันก็เซลงไป
ค่ะ
เซลงไปเสร็จผมก็ซัดมันตรงเข้าหน้าเนี่ยครับจนมันล้มไปอีกรอบแล้วมันก็ชักมีดแล้วครับพี่ทีนี้แล้วก็วิ่งกันคนละทิศคนละทางเลยครับ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยพอเกิดปัญหาแบบเนี้ยมันสามารถที่จะ พูดคุยกันได้ไหมเพราะดูเหมือนมันเป็นเรื่องในครอบครัวระหว่างพี่กับน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถพูดคุยกันได้ไหมอ่ะ
น่าจะคุยกันไม่ได้หรอกครับพี่อย่างนี้มันมันไม่ได้สนใจหรอกครับพี่ว่าเป็นน้องเป็นพี่อะไรมัน
อืม
นั่นแหละฮะฤทธิ์ของยาเสพติดด้วยนะนะฮะแล้วก็
ครับ
เป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็หวาดผวาบ้านก็หวาดผวาฮะทั้งพ่อทั้งแม่ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วสรุปพี่ชายคนนี้เนี่ยที่ไปตามเอาเรื่องเอาราวเห็นว่ายังติดต่อไม่ได้นะฮะไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่ว่ามีคนให้ข้อมูลว่ายังอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการอยู่
ครับ
เลยอยากให้ตำรวจสมุทรปราการช่วยตามตัวหน่อยเห็นหน้าชัดเจนด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะตามมาฆ่าน้องชายแท้ๆก็เป็นได้
ถ้ายังตามไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าวันไหนวันดีคืนดีจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้